ได้ค่ะพับได้ค่ะพับเพียบได้เนี้ย
โอเคนึกถึงเออ
ค่ะ
อ่ะลองนั่งดู
รอไม่ได้
นั่งเลย พับเพียบดิ เออ ก็นั่งได้เรียบร้อยแล้วนี่
เพียบก็ต้องยันไว้อะ
ไม่เป็นไรก็ยังดีกว่าเดิมไหมดีไหม
เป็นหัวเข่าอะ
ตึงหัวเข่า หลังมา หลังมา หลังมา
งง
<laughs> งง งง <laughs> อ่ะอัดพลังฮะ เคาะหน่อยได้ไหม
ได้
เออ
ขอบ่าไหลได้หมดเลย
ได้ได้ได้นะไม่ทำแรงก่อนนะ
นั่งปวดไปยันสะโพกแล้วเท้าชาด้วย
เออ นี่ทำบุญสักร้อยหนึ่งก็ได้นะชำระหนี้สงฆ์เนาะ
ค่ะ
วัดไหนก็ได้นะ
ค่ะ และทำบุญทุกวันพระนะ โรคภายในตัวให้หมดเลยนะ
นี่เลี้ยงแมวด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เลี้ยงอ่ะ
ทำไมทำอะไรมันเกี่ยวข้องกับแมวอ่ะ
เหรอ
ต้องไปอุทิศให้แมวด้วย
เหรอแต่หนูไม่ชอบแมวหรอก <laughs> เลยเลี้ยง
เอ อ นี่แหละมันเกี่ยวข้องกับแมว
อ่า ซื้ออาหารให้หรือไงคะ
ก็ไปทำบุญนี่แหละ ที่บอกอ่ะเป็นสักร้อยหนึ่งอุทิศให้แมว
แต่ผมแต่ผมว่างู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 เลยเชื่อครับว่างูอะ
งูเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด เพราะอะไรเราไปฆ่ามันมา
เพราะว่า ตอนรับนักกีฬาไปแข่งอะครับผมชะลอรถแล้วตอนนี้ก็คิดว่าจะคล่อมเขา ตอนนี้พอคล่อมไปปั๊บแล้วมันดังกึบกลับมาดูปรากฏว่าไข่เขาเป็นพวงเลยครับเป็นเมือกเลยอะ
อ๋อคือทับงูไป
ครับ
โดยไม่เจตนา
ครับ
ไม่เป็นไรก็ไปทำบุญอย่างที่ผมบอกอ่ะ นั่นน่ะเห็นไหมเขาก็มาสิงเราเป็นอย่างเงี้ยสิเห็นไหมร่างกายเราก็ไม่ดี แต่ผมสื่อให้แล้วไปทำตามที่ผมบอกอ่ะ อันนี้คุณน้าก็ไปทำให้งูกับแมวนะแล้วเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
ค่ะ
เพราะเพราะสัตว์ได้ฆ่าเองไม่เคยฆ่าครับ
ไม่เป็นไรมันอันนั้นเราไม่ได้เจตนา
ครับ
อ่ะ
ลง
เดินเลยพี่ ลุก
ครับ
ไม่ได้จับหรอกนะเออ
สี่ขาเลย
อืมเห็นไหมลุกได้สบายเดินป๋อเลยเดินไปเลย ตัวตรง ยืดตัวเดิน ดีมากเดินกลับมา ยกแขนขึ้นสองข้างเลยนี่เดินมา นี่ เห็นไหม เออ เยี่ยมเลย ดีขึ้นไหมโล่งไหมพี่ โล่งแล้วนะ เออ อ่าลองนั่งดูสิ ลองนั่งดู ง่ายกว่าเดิมไหม ถ้านั่งดูแล้วโล่งง่ายกว่าเดิมก็โอเคแล้ว เราก็ว่างก็ไปทำบุญเนาะ เออ
ครับ
ตรงเนี้ยมันลงไม่ได้
ผม
ไม่เป็นไรก็ลองลองลองนั่งดู
ผมต้อง ผมต้องมาอีกครั้งนะครับ
ไปทำบุญก่อนดีกว่า
จะทำเลย
เออ ไปทำบุญก่อนแล้วก็มาซ้ำได้ตลอดนะ มันช่วยฟรีอยู่แล้ว เป็นไง นะ
ยังตึงหัวเข่า
ตึงหัวเข่า เอายืดขา ยืดขายืดขาไปตรงนี้ เอาละ อ่ะ ตรงไหน
ตึงเอาเท้าสาก
อืม ดีไหม อ่ะ นั่งดูใหม่ ดีขึ้นไหม
งอ งอ
ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆค่อย
มันก็ยังตึงอยู่ค่ะ ปวดอยู่มั้ง
ๆจับไหมล่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ต้องใจเย็น
ไม่ต้อง ไม่งอมันตึง
อืม อ่ะ นั่งลง นั่งใหม่ เบาขึ้นไหม
อย่าหัวเข่า
อ่ะ ยืดเข่าใหม่
งอ
อืม อืม เดินดูดิ นั่งดู
งอดีก็มาหน่อยอะ
ดีไหม
ดีก็หน่อย
เออ ดีแล้ว
ไม่งั้นไป ขี่จักรยานไม่ได้อะ
อืม ก็ไปแข่งใช่ไหม
ขามัน ขามันแข็งมันไม่ไปตามเรา
เออโอเคโอเค อ่ะ ลองนั่งใหม่ อ่ะ นั่งดีขึ้นไหม ดีไหม กอดอกอ่ะ กอดอกอ่ะ กอดอก เออ กอดอกนะ นี่แน่ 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 นะ ทนหน่อย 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 ตรงนี้ ไม่ต้องห่วงหรอกเด็กสตรีคนชราเราก็ต้องดูแลอยู่แล้ว เอออ่ะดีแล้วนี่ไม่มีอะไรแล้ว เออ อ่ะใจเย็น เดี๋ยวพอเราลุกขึ้นมันก็จะโล่ง อ่ะ ลุกเลย
ประคองไหม
เออ เขาเรียก น่องเขาตึงเข้าใจไหม เออที่ทำอะตรงช่วงน่อง ไม่ได้เป็นกระดูกเลยเข้าใจไหม อ่ะเราลองลุกเดี๋ยวก็จะหายแล้วจะโล่ง น่องก็แข็งปึ๊กเลย นุ่มแล้วตอนนี้เอาเดินได้เลย เออ
นวดจนนุ่มแล้ว
<laughs> เอาเดินเดิน อ่าเดินก้าวยาวดี อ้าวเดินไวนะ
เดินไวเลย
โอ้โห
บอกให้ก้าวยาว
เออ เดินไวกว่าเดิมมันอ่ะเอาเดินไวเลยเอา โอ้โหเป็นไง เรียบร้อย เอานั่งลงเลย ดูที่ว่านั่งสบายกว่าเดิมไหม ไม่ต้องกลัวเลยเอานั่งเลยสบายสบาย เอานั่ง
เอา
น่ะเห็นไหม เออ ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ดีค่ะ
ดีนะโอเค มันตึงไงมันถึงจะนั่งไม่ได้หันหันหลังเลย หันหลัง เออ เห็นไหมลองพี่ลองพลิกดูที่มันมันดีกว่าเดิมไหม ลองนั่งพับเพิ่ม มันคล่องกว่าเดิมไหม
ก็ดีขึ้นมา
เออดีเห็นไหม
แต่ต้องยันไว้อะ
ไม่เป็นไรเราอ้วนไง
ค่ะ เข้าใจ
<laughs> มันจะเย็นๆนะ
ค่ะ
อันนี้ให้ร่างกายมันแค่พับได้สบายกว่าเดิมก็โอเคแล้วอ่ะพี่ลองพับดูที่ดีขึ้นกว่าเดิมไหม เออ อ่ะนี่ก็ดีนี่เห็นไหมอ่ะพับอีก พับพับเพียบ เออ
ก็ต้องยันนะ
ดีขึ้นไหมล่ะ อ่ะ ดีขึ้นไหม
ก็ดีค่ะ
เออ ถ้าไม่ดีลุกไปอีกนะ
ดี มันไม่ดีเดี๋ยวแต่งใหม่
เออ มันก็จะดีนะ อ่ะแต่ก็โอเคนะพี่ก็เดินก็รู้สึกภาพรวมใช้ได้ไหมดีขึ้นไหม
ดีค่ะ
นะ ค่อยๆค่อยๆดีกว่านะพี่นะ ค่อยๆไปทำบุญก่อนเนาะ
ในตัวมีโรคร้ายไหมเนี่ย
อ้าว ฮะ
โรคร้ายมีไหม
โรคร้ายมีไหมเดี๋ยวจะดูให้
ที่มันเป็นนิ่วอยู่อะ ไม่เข้านะโรงพยาบาล
อ่ะ เอาไว้แหละ โชคดีนะ เออ